ครับเฮามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของต้านพญาพรหมกั๋นต่อนะครับ ก็บทตี้สามนี่มันก็ได้ไปอยู่ซาวสี่ต๋อนนะ โอ้โห นักขนาดไหนนะครับ วันนี้มาถึงต๋อนตี้ซาวห้านะครับ ครับ เรื่องราวมันจะเป๋นอย่างใด เฮาไปกอยต่อนะครับ ครับ ก่อนดำเนินเรื่องค่าวต่อนะ เฮาไปดูลักษณะของก๋านเขียนค่าวของของเปิ้นนี่ก่อนนะครับ เออ ค่าวอัน อ่า ค่าวสี่บทของท่านพญาพรหมนั่นนะมันเป็นค่าวที่เปิ้นฉันทลักษณ์และหลักการเนี่ยหลักการเตียวค่าวเนี่ยเดินค่าวเปิ้นก็เอามาจากค่าวหงหินลูกครับเห็นไหมอ่าหลักการเดินค่าวก็คือเจ็ดตัวเตียวสามตัวเลี้ยวมาหลังมาหน้าเนี่ยเน้นนะครับเน้นเน้นวรรคที่หนึ่งเนี่ยและวรรคที่สามเนี่ยเน้นให้มันเป็นสามกำไปก่อนนะครับเห็นไหมเน้นให้มันเป็นสามกำไปก่อนถ้าสมมุติว่ามันอธิบายความบ่ชัดก็อนุโลมให้เป็นสี่กำได้ลูกครับเห็นไหมเนี่ยเป็นยังไงมาฮะก็อนุโลมให้เป็นสี่ได้ครับก็มันมันก็เหมือนอันก่อนแปดตลาดในภาคกลางลูกครับเห็นไหมมันก็แบบเดียวกันไหนมาเปิ้นบอกว่าบาทมันมีแปดกำ <laughs> ถ้าอธิบายความบ่ชัดก็อนุโลมให้เป็นเก้ากำได้เออนะมันก็คล้ายๆกันนะมันเป็นหลักการที่มันติดมาตั้งแต่โบราณนะ <laughs> หาข้าวมาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับครับอันฉันทลักษณ์ค่าวนั่นนะครับเห็นไหมค่าวอันของพญาพรหมนะเออมันก็คือค่าวอันหงหินนั่นแหละครับเห็นไหม <laughs> ก็มาจากค่าวหงหินนะที่เปิ้นได้ชำระมาตั้งเมื่ออันสมัยตอนหนุ่มๆนะครับเออที่เปิ้นไปอยู่กับอ่าเจ้าหลวงลำปางนะครับเห็นไหมอ่าเปิ้นก็ได้จื้อจำฉันทลักษณ์มาแล้วเปิ้นก็เอามาใช้นะครับเห็นไหมครับเปิ้นจะเขียนมาเป็นบทเป็นบทนะครับมาบทน้อยๆนะมันจะมีอยู่สามบาทนะหนึ่งบทเห็นไหมบาทหนึ่งบาทสองบาทสามเห็นไหมอันนี้บาทบาทสามที่มันเหลือมานะครับ <laughs> มันเหลือมาเพราะว่ามันโดนยุบลงบาทไปสองเตื้อมันหายไปสองบาท <laughs> โอเคแล้วครับมันก็เหลือมานะมันเหลือมาโอเคแล้วครับอันความจริงบาทหนึ่งมันอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมบาทหนึ่งบาทสองบาทสามเห็นไหมครับวันนี้เราจะขึ้นบาทที่สามก่อนนะครับ ครับเรามาดูฉันทลักษณ์กันนะครับวรรคที่หนึ่งของบาทที่สามนะครับเห็นไหมเปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงอันสามัญก็ได้จัตวาก็ได้อ่าหนมหนมเออเป็นเสียงจัตวานะครับเออโอเคนะครับอันวรรคที่สองลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองไต้ไต้นะครับไต้โอเคนะครับวรรคที่สามลงด้วยเสียงอันสามัญครับไตไตนะครับไตอันวรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงอัน เสียงตรีสั้นก็ได้ยาวก็ได้มักมักเออมักเป็นเสียงตีสั้นตีตายอ่าโอเคนะครับมักอ่าโอเคได้ไปเลย หนึ่งบาทแล้วนะครับบาทที่สามอันต่อไปก็เป็นบาทที่หนึ่งนะครับ วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งมันก็เดียวเหมือนเดียวกับวรรคที่หนึ่งบาทที่สามนะอันเดียวกันหลักการเดียวกันนะครับก็คือได้สองเสียงนะครับ เสียงสามัญก็ได้นะครับเออจัตวาก็ได้ครับเออเหนียวเหนียวเป็นเสียงนั้นจัตวาโอเคนะครับมาอ่าต่อไปวรรคที่สอง ลงด้วยเสียงตีนะครับเออนักนักเออเป็นเสียงตีสั้นตีตายนักนะครับเห็นไหมอ่าเห็นไหม อันนี้ตีสั้นนะครับอัน วรรคที่สามลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองคั่วคั่วโอเคนะครับ คั่วนะครับอ่าแล้วก็ วรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับลงนะครับลงเออมาฮะ ของท่านพญาพรหมนี่ ก่อนจะลงลงเนี่ยสามัญเนี่ยนะครับอันตรงหน้าคำว่าลงเนี่ย คำนี้จะมีสองเสียงเท่านั้นนะครับเออก็เสียงสามัญและจัตวาเท่านั้น <laughs> ครับมันก็จะทำให้ สองตัวในวรรคอันใต้วรรคที่สี่นะ ของบาทที่หนึ่งเนี่ยมันจะมี สองแบบเท่านั้นนะครับก็เสียงสามัญสามัญและจัตวาสามัญเท่านั้นนะครับท่านเป็นลูกศิษย์พญาพรหมก็สังเกตพ้องนะครับเออโอเคนะครับ เขียนค่าวไปพ่อก็เออมันมีอันกลิ่นอายของท่านเขียนค่าวพญาพรหมพ้องเด้อเออเขียนกันไปเลยนะอ่าโอเคครับ ต่อไปเป็นบาทที่ที่สองนะครับบาทก้อมเข้าก้อมนะครับวรรคที่หนึ่งนะครับวรรคที่หนึ่งลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้มักเออมัก เป็นเสียงตีสั้นตีตายโอเคได้ไหมวันนี้ตีสั้นตีตายนักขนาดแล้วโอเคนะครับ วรรคที่สองลงด้วยเสียงจัตวากับสงสงอ่า สงนะอ่าโอเคแล้วจัตวา วรรคที่สามนี่นะอัน อ่า ลงด้วยเสียงสามัญครับวงวงวงนะครับวง อ่า วรรคที่สี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองอ้อย อ้อยโอเคนะครับ ได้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 สามบาทได้ไหมเอาละเอา ครบแถมแถมบาทหนึ่งโอเคนะครับ อ่านวรรคที่หนึ่งของบาทที่สามอ่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้ไลเออไล เป็นเสียงสามัญครับไลโอเคนะครับ วรรคที่สองลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองน้อยน้อยนะครับน้อย วรรคที่อันสามลงด้วยเสียงสามัญครับปอยปอยนะครับปอย อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงอันตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้เจ๊กเออเป็นเสียงตีสั้นครับวันนี้สีสั้นตีตายโมนะครับโอเคนะ เออวันนี้มันมีตียาวเลยนะครับเห็นไหมเออเนี่ยอัน อันตียาวอย่างเงี้ยนะน้ำน้ำเนี่ยน้ำโอเคนะครับ เอาละอ่า อันนี้มันที่อันอธิบายมานี่มันเป็นอันที่สีไม้สีชมพูเนี่ย มันเป็นอันอันฉันทลักษณ์ที่แบบสำเนียงของไตยวนนะครับเออบอกว่าไตยวน เชียงแสนนะครับไตยวนเชียงใหม่ไตยวนเอ่อสีคิ้วไตยวน สระบุรีไตยวนราชบุรีนะครับเออมันจะเป็นอย่างอีโมนะครับ เป็นสำเนียงของไตยวนนะครับเออไม่ใช่ว่าเอาเสียงของไตลื้อมามาใส่นะครับเห็นไหม อย่างเนี้ยอย่างเนี้ย <laughs> อย่างอันเนี้ยวันเนี้ยเห็นไหมอย่างกำอย่างเงี้ยนะครับเขาซักเอามาสอบใส่แต่นั่นเนี่ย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  อันนี้อันนี้เนี่ยอัน ภาษาไทยเปิ้นออกเสียงเอกนะครับหมดนะครับหมดหมดนะครับ อันไตยวนนะไตยวนเปิ้นออกเสียงจัตวานะครับ หมดเสียงหมดสอยหมดเสียงหมดสอย อันไตลือมัน ไตเรื่องเปิ้นอันหมดเสียงหมดซอยเนี่ยจะเอาหมดอย่างนี้มาใส่มักเนี่ยเหรอแม่แปลมา โอ้อีกใจด้วยนะครับเห็นไหมอันนี้มันเป็นฉันทลักษณ์ของไตยวนนะครับเออท่านจะเอาเสียงมักไอ้หมดอย่างนี้ของไตเรือมาใส่ได้ไหม ท่านจะมาเอามาใส่ท่านมาเทียบพอให้ก่อนนะครับเห็นไหมอันนี้ ไตยวนเปิ้นออกมักนะครับมักเสียงตีสั้นตีตายนะครับไฟ มักนะครับไฟมัก <laughs> ถ้าถ้าเป็นเสียงไตลือไตยองเปิ้นเปิ้นออกเสียงโทนะไงมักนะมักนะครับมันบ่มักครับมันบ่มักมันจะลดมาเสียงมา หนึ่งเสียงนะเป็นเสียงโทนะครับ เป็นมักนะครับมักนะครับไฟนี่ก็เป็นไฟ ไฟเป็นเสียงจันทวาไปไฟ มักไฟมัก <laughs> ไฟมักมันบ่มักครับ มันต่ำขึ้นมาเสียงเห็นไหมแล้วจะเอามดอย่างเงี้ยแล้วไปใส่มักมาไหมมันเป็นมักอะครับเห็นไหมเออ มันบ่ได้ครับมัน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 เอา อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้ส่งเนี่ยเนี่ย คำว่าส่งนี่มันมันมันเป็นนั้น แต่ยวนมันออกเสียงจัตวานะครับเห็นไหม <laughs> อันไตไตเรือมันออกอันอันไตเรือกับไตยองมันออกเสียงจัตวาเออเสียงตีนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนมดเนี่ย เป็นทรงนะครับทรงพระทรงพระทรงนะครับพระนี่ก็เป็นพระใช่ไหมอันพระนี่นะเป็นเป็นเสียงจัตวาประกอบพระนะครับพระเสียงตีนะครับ พระทรงนะครับพระทรง <laughs> มันทรงบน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 เห็นไหมทรงเห็นไหมอันมดทรงเห็นไหมนะแล้วเอาทรงเนี่ยมาใส่มักกี่ไว้ได้เลย <laughs> มันไม่ได้ก็มันไม่ใช่เออมันไม่ได้เลย เออมันมันไม่ใช่ท่านท่านจะไปสร้างอัน อ่าอันฉันทลักษณ์ก็ ฉันทลักษณ์อันนั้นของไตลือกับไตยองท่านก็ไปสร้างเอาคนเดียวนะครับ <laughs> อันนี้เนี่ยอันนี้ไม่ต้องมามามาเป็นอย่างนี้ไหมท่านก็บอกว่าเนี่ยอันนี้มันเป็นเสียงโทครับมักเนี่ย <laughs> เสียงฉันทลักษณ์ของไตลือกับไตยองเปิ้นต้องออกเสียงโทนะครับเนี่ยอันนี้ออกเสียงเสียงตีครับเห็นไหม <laughs> สงเนี่ยพระสงฆ์เนี่ยเป็นทรงนะครับเห็นไหมอันวงนี่ก็เป็นวงนะเป็นเสียงตีแล้วก็เห็นไหมอ้อย อ้อยเนี่ยอ้อยเนี่ยเห็นไหมอ่าอ้อยนี่อันนั้น อ่าเสียงไตยอนเปิ้นออกเสียงอ้อยเสียงโทเมืองแล้วเห็นไหมอันแต่อันไตเรือกับไตยองเปิ้นอ้อยนะก็เป็นเสียงเองครับ จุบอ่าจุบก็เป็นจุบนะครับจุบนะครับจุบอ้อยจุบอ้อยเห็นไหมไอ้จุบเสียงตีมันก็จุบเห็นไหมเป็นจุบอ้อยนะจุบอ้อยเห็นไหม <laughs> นี่มันเป็นอย่างมันมันมันปิ้นกันไปหมดแล้วครับเฮ้ยท่านจะไปเอาเอาละสรุปแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องเอาเสียงไตลือกับไตยองมาปนนะครับเอาละเอาละอันนี้สีชมพูนี่ ต้องท่านต้องเอาสำเนียงของ ไตยวนเท่านั้นนะครับเออไตยวนนะครับเท่านั้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับเอาละท่านหูฉันทลักษณ์แล้วนะครับ อ่าท่านหูฉันทลักษณ์แล้วก็ท่านหูก็ว่าเป็นห้องว่าข้าวเนี่ยมันเพราะมันมาอย่างไรนะครับ <laughs> มาอย่างไรเหตุการณ์มันเออไปเอาอีนะครับกรรมตายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยมักลงอ้อยเจ๊กเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำหมุดอยู่ที่ใต้บาท ปอย่าไปกองก็มันใต้วรรคที่สองของบาทต่อไปนั่นก็กองคือสัมผัสสระนะไงมามักเออเอามาสัมผัสสระกับนักเออใต้วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งเนี่ยมา ลงเออเอามา อ่ากองกับสงไม่มาสัมผัสสระองค์สระองค์เนี่ยใต้วรรคที่สองของบาทที่สองเนี่ยมาโอเคครับ อ้อยเอามากองกับน้อยเนี่ยเนี่ยใต้วรรคที่สองของบาทที่สามเนี่ยแม่เอาสระอ้อยสระอ้อยแม่มันก็จะไปไปตลอดนะครับแม่มันกองอีไปเรื่อยๆนะครับยาวเท่าไรก็ยาวไปนะครับ <laughs> ยาวเหมือนเจือกข้าวก็ยาวไปนะครับแม่เหมือนเหมือนไปนี่ ไอ้เจือกข้าวเนี่ยมันมัน มันยาวไปแล้วก็เออเปิ้นบอกห้องแล้วเปิ้นห้องสั้นๆนะห้องข้าวนะห้องข้าวพอละเออแม่มันเป็นใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็เลยเป็นข้าวเป็นที่มาของข้าว <laughs> เอาละละท่านหูแล้วนะครับ อันแต่ละบาทแต่ละวัดพวกเอาสระไปกองกันเออแล้วที่ที่ที่นี่แต่ละวรรคแต่ละวรรคก็แย่ได้กันครับเออแต่ละวรรคแต่ละวรรคเออเอาละเอาละเอามากลัวกอยเป็นกู้เป็นกู้ไปนะครับอ่า เอากู้ที่หนึ่งก่อนนะครับวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยเขาจัดเป็นกู้ที่หนึ่งนะครับอ่าอันวรรคกู้ที่สองกับวรรคที่สองและวรรคที่สามเนี่ยจัดเป็นกู้ที่สองนะครับ กู้ที่สามกับวรรคที่สามวรรคที่สี่เนี่ยกู้เนี่ยเป็นเป็นเป็นอันกู้ที่สามนะครับเอากู้ที่หนึ่งก่อนนะครับกู้ที่หนึ่งวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ย เขาอู้ถึงข้าวหงหินก่อนนะครับเอออันข้าวหงหินนั่นนะเป็นอัน อ่าเสมือนนะเสมือนนะเสมือนอาจารย์ของตั้นพญาพรหมนะครับเออ <laughs> เพราะว่าวันตั้น ได้ไปชำระค่าวหงส์หินมาซะตอนสมัยหนุ่มๆนะครับตอนที่ไปอยู่กับอันเจ้าหลวงลำปางนะ <laughs> เปิ้นก็จำชื่ออันอัน อันศิลปะอันการเขียนค่าวมาจากค่าวหงส์หินโอ้ อันมาเสี่ยงเลยนะครับมามันเป็นยังไง มันเป็นแบบฉบับของค่าวนะครับค่าวหงส์หินนั่นนะโอเคนะครับ อันค่าวหงส์หินนั่นนะเปิ้นบอกว่าอีนะครับอันวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองเนี่ยเปิ้นจะเน้นให้สัมผัสแบบ อันเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเออผมไม่ได้สนใจเอาสระมาก้องกันนะครับเห็นไหมเห็นไหมอ่า แต่อย่างว่าอัน อันพญาพรหมเนี่ยเปิ้นก็พยายามเน้นให้มันสัมผัสสระนักๆขึ้นมากว่าค่าวหินสักหน่อยนะครับแถมสักหน่อย <laughs> คือมันได้สักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอออย่างนั้นไหมอ่าก็ ก็ยังดีนะก็ดีกว่าค่าวหงส์หินหน่อยอ่ะเอามาดูแล้วกันไหม จะกินข้าวนมกวนก้น <laughs> หนมก็กวนก้นใช่ไหม <laughs> ไอ้ก้นกับหนมเนี่ยเห็นไหม เออเปิ้นฮ้องว่าอันอันมันสระโอนสระโอนเนี่ยไม่โกงเหมือนกันนะไม่โกงกันนะมันมันจะ เออเห็นไหมไม่โกงเหมือนกันนะมันสะกดด้วยตัวมอม้านะสะกดด้วยนอนหนูใช่ไหมมัน มันคนละตัวสะกดนะครับอ่าเปิ้นฮ้องว่าสัมผัสแบบเลือนเลือนนะครับสัมผัสเทียมเทียม <laughs> มาเดียวนี่เขามานับถือกันเนอะอย่างนี้นะเนี่ยเนี่ยสัมผัสเทียมเนี่ยสัมผัสเลือนเนี่ยมั้ย นมกับก้นเนี่ยเนี่ยว่านั่นเป็นการสัมผัสแบบโบราณนะครับโบราณเปิ้นถือว่าเป็นการสัมผัสอยู่นะครับ <laughs> อันต่อไปนะครับ กวนกะทิเหนียวน้ำข้น <laughs> น้ำข้นนะเหนียวน้ำข้นนะมันมีสะเอวสะเอวแต่นี้เลยเนาะ <laughs> เห็นยังครับอันนี้เปิ้นฮ้องว่าอันสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง <laughs> เอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่นะครับ <laughs> เปิ้นไม่ได้สนเอาสระเอวสระเอวมานะครับเห็นไหมต่อไปเรา ตามไฟมักเอายาก <laughs> มักเอายากเห็นไหม <laughs> มันมีสระอักสระอักสระอักเรื่องนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอันนี้อันนี้ เป็นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปสองที่เลย <laughs> โอเคนะครับต่อไปเรา ข้าวหนมตะไลเออใส่ใน <laughs> ถึงใส่ถึงในเลย <laughs> สัมผัสถึงสองอย่างเลยสลายสลายโอเคนะครับเห็นไหมอันนี้สัมผัสสระนะครับเต็มเป่า <laughs> เต็มเป่านะครับอันนี้อันนี้สัมผัสแบบอันสระแบบอัน อ่าแบบอันเลื่อนเลื่อนนะครับแบบเทียมเทียมนะครับ <laughs> เห็นไหมอันนี้สัมผัสสองที่นี่สัมผัสแบบอัน แบบเนื้อเรื่องนะครับเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่นะครับเห็นไหมโอเคนะครับท่านหันยังครับอ่าระหว่างวรรคหนึ่งวรรคสองเปิ้นเปิ้นจะอันเปิ้นก็เขียนนี้นะครับของท่านพญาพรหมนะครับเอาต่อไปวรรค ที่สองและวรรคที่สามนะครับอ่าของแต่ละบาทนะเห็นไหมอ่า อันปกติแล้วนะปกติแล้วอัน วรรคที่หนึ่งและวรรคที่สองเนี่ยของแต่ละบาทจะต้องทำหน้าที่เป็นเจ็ดตัวเตียวนะครับเห็นไหม อันวรรคที่สามเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเลี้ยวนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันไม่เป็นไหม เขาอู้ถึงอันวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่สามและบาทที่หนึ่งนี่ก่อนใช่ไหม เพราะว่ามันหลักการเดียวกันนะครับเห็นไหมเปิ้นบอกว่าสามตัวเลี้ยวนะครับวรรคที่สามเนี่ยสามตัวเลี้ยว เปิ้นบอกว่าหึงเหลียวไปแบบสระอันใต้วรรคที่สองเนี่ยเห็นไหมเหลียวขึ้นใต้กำกำใต้ของวรรคที่สามเนี่ยขึ้นเหลียวไปหากำใต้ของวรรคที่สองเนี่ยด้วยสระหรือด้วยอักเอ่อ ด้วยสระหรือด้วยเนื้อเรื่องก็ได้นะก็มามาก็ด้วยเนื้อเรื่องก็คืออันนี้อย่างเนี้ยขั้วเหลียวมหานักนะครับไม่ต้องเอาไม่ไม่ต้องเอาสระสระมาไว้ไหมมาเป็นไหมเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นสระสระมาไว้ตรงนี้มันได้เพราะมันได้เพราะว่า ใต้วรรคที่สามเนี่ยเบิ้ลบอกว่าลงเลยเสียงโทไปเสียโทเมืองแล้วก็ขั้วเหลียวมหานักโอเคนะอันนี้ไต้เหลียวมหาไต้ไหมไหมอันนี้เหลียวหาแบบสระได้ไหมอันนี้รูปนี้หรอ อันนี้อันนี้ปอยไหมปอยเหลียวมหาน้อยเนี่ยว่าอันใต้วรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่สามอารมณ์เนี่ยอันนี้ก็เหลียวแบบสระได้ไหมโอเคนะครับ แต่เพื่ออนุโลมให้เหลียวได้สองอย่างนะครับอืมก็คือแบบเนื้อเรื่องก็ได้สระก็ได้นะครับอ่าละต่อไป วรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทก้อมเข้าก้อมนี่เราก็ไปมาอันนี้สามตัวเลียวนะครับวรรคที่สามเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเลียวนะครับเห็นไหมใต้กำใต้ของอันนั้น อ่าวรรคที่สามอ่า อันนั้นเนี่ยของบาทบาทก้อมเข้าก้อมเนี่ยจะต้องเน้นเน้นเน้นให้เหลียวไปแบบสระนะครับไปหาใต้วรรคที่สองเนี่ยมั้ย วงวงเหลียวมาสงเห็นไหมเนี่ยเน้นเน้นนะครับไม่ได้บังคับนะครับเน้นอ่า เน้นมันเป็นสระองสระองเนี่ยเพราะมันเป็นเสียงสามัญใช่ไหม อ่ามันเน้นเพราะว่าอย่างมันมันเพราะว่ามันยังมีข้อยกเว้นอยู่ว่านะครับ ไอ้คำว่าวงเนี่ยมันเป็นเสียงอื่นๆเนี่ยเออเป็นวง เป็นวงเป็นวงอย่างมันเนี่ยเออเอาแล้วเอาแล้วไอ้วงวงวงนะ มันจะอยู่ใต้วรรคที่สามนี่มันได้แล้วก็เออนั่นมันจะต้องเอาไปไว้ทางหน้าบนเห็นไหม แล้วก็แต่งเป็นหัวเฮือโยงเห็นนะครับเห็นไหมก็ได้ผ่านมาก็อธิบายไปหลายเตื้อแล้วก็ท่านไป พูนพูนก่อยนะครับ เอาละต่อไป อันวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับอันวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะเฮามาอู้ถึงวรรคที่สามวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามนี่ก่อนใช่ไหมอันบาทที่หนึ่งบาทที่สาม อ่า อันเมื่อร้อยปีที่แล้วนี่อันสมัยหงพิมพ์ปนเรื่องเมืองใจเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเปิ้นอย่าพิมพ์ติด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 กันนะครับไอ้ไอ้ไอ้สองวรรคเนี่ย อันเพราะเหตุผลก็คือ อันสองกำใต้เนี่ยสองกำใต้เนี่ยเห็นไหมสองกำใต้อาจจะไปสัมผัสกับสามตัวหน้าเนี่ยหรือสี่ตัวหน้าเนี่ยได้ ด้วยสระอ่าหรือด้วยอักษรเนี่ยด้วยอักษรใช่ไหมอ่าเนี่ยปอยบอลอ่าปอยกับบอลเนี่ยมันสระออยสระอ่อนนะมันอันนี้เปิ้นฮ้องว่าสัมผัสเลื่อนเลื่อนนะครับสัมผัสเลื่อนเลื่อนนะครับ อันไตก็ไฟเนี่ยแม่ไตก็ไฟมันสัมผัสสระไอสระไอนะไงแม่อันขั้วกับเตเนี่ยมันบ่เกี่ยวกันใช่ไหมอันนี้เนี่ยสองตี้เนี่ยไหม ปอยกับบ่อนเนี่ยอันอัน ไตกับไฟเนี่ยมันมันอันสัมผัสสระไออ่ะ อ่าเปิ้นฮื้อสัมผัสอันอันสระหรืออันอักษรนะครับเห็นไหมเพราะว่าอย่างเพราะว่าเวลามันอันจ้อยหรือว่าอ่านข่าวไปแล้วแล้วมันมันมันไหลไปด้วยกัน <laughs> มันไม่ต้องไปเปลี่ยนลิ้นไปไปทางอื่นนะมาอย่างเช่นเห็นไหม กวนก้นยังไต ก็ตามดวงไต ไฟมัก <laughs> มันไตมันมันไตแล้วนะมันไฟมักมันต้องมันไม่ต้องไปเบี้ยวลิ้นไปทางอื่นนะครับมันสลายถึงกู้นะไตไฟมักนะมันเป็นมามา อันนี้เป็นของมามื่นปากใช่ไหม เมื่อขายที่บอปอยบ่อนเจ๊กเนี่ยมันปอยสละออยสละอ่อนสละออยสละอ่อนเนี่ยมัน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 ใกล้เคียงกันมามันมันต้องไปเปลี่ยนลิ้นอย่างนักๆเห็นไหมมันเป็นไหม ครับ ท่านหูแล้วว่า <laughs> สมัยก่อนเพิ่นอัน เอาเขียนติดๆกันนะครับปัจจุบันนี้เพิ่นได้แยกกันเป็นสองวรรคสองวรรคนะครับเออใต้วรรคที่สาม อ่าใต้ก็บาทบาท ใต้ของบาทที่สามและบาทที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมอ่า บาทอ่าวรรคใต้วรรคใต้มาโทษทีมาเพิ่นแยกเป็นสองวรรคสองวรรคเหมือนที่อันปัจจุบันเนี่ยมันก็จะทำเมื่อ อันแต่ละบาทแต่ละบาทมันมีอยู่สี่วรรคสี่วรรคเหมือนที่เราหันปัจจุบันเนี่ยไหมเหตุผลก็คือ ใต้วรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยมันเปิ้นบอกว่า <laughs> เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นแล้วก็คือเสียงสมันแล้วก็ <laughs> อันนี้เราใต้วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นแล้วก็คือ เสียงโทพิเศษโทเมืองไอ้แม่เนี่ยเป็นไอ้แม่แม่แม่ อู้อีท่านคงเข้าใจแล้วนะครับมันมันมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นนะครับเออมันเปิ้นก็เลยแยกเป็นสองวรรคสองวรรคนะครับเหมือนปัจจุบันเนี่ยนะครับ ต่อไปวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทก้อมเข้าก้อมนี่เราก็ไอ้มันเนี่ยอันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกับอันวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองไงมาอ่าสรุปแล้วก็อันสองวรรคนี่ก็ สัมผัสอันสระก็ได้เออสัมผัสแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะไงมาก็เอากึ่งๆนั่นแหละอ่าอันใดก็ได้อ่าโอเคนะครับ <laughs> เอาละตันหูละ สัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสระหว่างบาทระหว่างวรรคเออ อันจุดอ่อนจุดแข็งได้ก็จี้ให้พอหมดแล้วนะก็ไอ้ไอ้ค่าวของพญาพรหมเนี่ยมา แต่ก็ยังว่าเพิ่นยังมันยังอันท่านพญาพรหมเพิ่นยังจะเน้นตัวอันข้าวหงหินอยู่แถมสามสี่ยังก่อนนะก็ไอ้มา <laughs> เพื่อให้ข้าวมันมื่นลื่นไหลนะก็เวลาจ้อยไปลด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  <laughs> เวลาอ่านไปก็อ่านไปลดลดลด <laughs> อันนั้นอันนั้นที่เพิ่นจะเน้นสามสี่อย่างไหนมาอันแรกก็คือเอกทรงเน้นเอกทรงนะครับ <laughs> เน้นเอกทรง <laughs> อ่าก็คือเอกทรงเนี่ยเพิ่นหันเสียงตีอยู่ที่ไหนเนี่ย เสียงตีเนี่ยอันเสียงโทพิเศษเนี่ยโทพิเศษเนี่ยโทพิเศษเนี่ยโทพิเศษเสียงตีเนี่ยเนี่ยอยู่ที่ไหนไม่ได้นะ เปิ้นจะพยายามหาเอกทรงไปใส่นะก็เห็นไหมเอกทรงนำไปก่อนนั่นน่ะเอกทรงนั่นน่ะ <laughs> นำไปก่อนนะเห็นไหม อ่าพยายามใส่ให้มันได้นักๆเห็นไหมอ่าเห็นไหมใส่นักๆเห็นไหมมันใส่ไปได้ก็บ่เป็นอย่างก็เว้นไปพ่อง แต่พยายามใส่ให้นักๆอ่าแล้วมันจะมื่นลื่นไหลไป <laughs> เข้าครับเอกทรงนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม่เอกเสียงเอกนะครับเออไม่เอกเสียงเอกใช่ไหมอย่างเนี้ยเนี่ยย่างไม่เอกเสียงเอกนะเนี่ยไม่เอกเสียงเอกนะครับไหม ไม่เอกเสียงโทนะครับไม่เอกเสียงโทเออไม่เอกเสียงโทไปไหนละใช่ไหม <laughs> อ่าอ่าตี้เนี่ยไม่เอกเสียงโทเนี่ยตี้ใช่ไหมตี้เนี่ยเนี่ยตี้ไม่เอกเสียงโทแล้วครับมา แล้วก็เสียงเอกนะครับอ่าแล้วก็เสียงโทนะครับมาเดี๋ยวเอาไปไล่ก่อนนะครับเสียงเอกแล้วก็เสียงโทนะครับมาอันเนี้ยสี่แบบเนี่ยเพื่อจะเอาไว้ส่ง เสียงตีและเสียงโทพิเศษนะมั้ยแล้วมันจะม่วนนะครับ อ่าต่อไป อ่าต่อไปที่เปิ้นจะเน้นนั่นก็คือเน้นเน้นอันอ่ากำที่มันเป็นอักษรตัวเดียวกันสองตัวติดกันนะเห็นไหมอย่างเน้นอย่างเงี้ยไหม กวนก้น <laughs> กวนก้นใช่ไหม ปลาป้นเนี่ยปลาป้นใช่ไหมนะมันเป็นใช่ไหมอ่ามา อันเนี้ยเนี่ยที่เปิ้นจะเน้นนะครับพยายามใส่ให้มันนักๆหลายกู้แล้วมันก็จะม่วนไปเวลาอ่านเข้า แล้วมันจะมื่นลื่นไหลไปเองแล้วไอ้มาเห็นไหมอ่าอันที่สามนี่ที่เปิ้นจะเน้นนั่นแหละ ก็เน้นอันนั้นกำที่มันเป็นอันอันสระตัวเดียวอันสระตัวเดียวกันนั่นน่ะสองตัวติดกันนะอย่างเช่นนั่นน่ะ ใส่ใน <laughs> ใส่ในเห็นไหมเนี่ยใส่ในเอายากนี่ก็ยังได้นะสระอากับสระอาเห็นไหมเพียงแต่มันเป็นการสัมผัสเลื่อนเลยเอายากเห็นไหมใส่ในอย่างเงี้ยไงไหมอ่า อันนี้พยายามใส่หนักๆแล้วมันก็จะม่วนเองนะครับ อันที่สี่ที่เปิ้นจะเน้นนะครับพญาพรหมก็เขียนลงมาบ่อยๆนะครับมา ก็คือกำซ้ำม่วนนะครับเออซ้ำม่วนนะเออเป็นอย่างเช่นนะครับวันนี้มหันบ่เป็นอย่างนั้นแต่ยกตัวอย่างให้อย่างเช่นไปปูนไปเพ <laughs> มาหันมานี่อ่ามันมันม่วนนะครับเวลามันซ้ำแล้วก็มันม่วนนะครับก็อยู่ในข้าวนะครับข้าวมาไล่ก่อยนะครับ จักกินนะข้าวหนม <laughs> โทษทีกวนก้นมันเป็นกอกอนั่นแหละกวนก้นนะฮะ ไต้มันเสียงโทพิเศษไหมอันย่างนี่เป็นไม่เอกเสียงเอกครับย่างไต้ ก็ตามลวงไต ไฟมักมักนี่มันเสียงตีไหมมักเสียงตีสั้นตีตายพวกเอาไฟใส่ก่อน <laughs> ไฟเป็นไม่เอกเสียงเอกแล้วก็ไฟมัก <laughs> กวนกะกวนกะนะครับกวนกะใช่ไหม กวนกะนี่มันเป็นอันกอกอนะครับกอกอ <laughs> กวนกะ <laughs> อันนี้มันเป็นกอกอนะครับอักษรกู้นะกอกอกะทิเหนียวอ่า น้ำข้นมันนักเออมันนักเห็นไหม อันนี้มันบ่มีอัน เอกทรงก็บ่เป็นหยังน้ำข้นมันนักเออเห็นไหม อ่าป่าป่นเนี่ยป่าป่น อันป่าป่นนี่มันเป็นปอปอนะครับป่นคู่แล้วก็คั่วนี่มันเสียงโทพิเศษใช่ไหม ไอ้ป่นนี่มันเป็นอันอันอ่าไม่เอกเสียงเอกนะครับป่นคั่ว <laughs> ป่นคั่ว เนี่ยเนี่ยมันเป็นเอกทรงนะครับอันปอปออันป่าป่นนี่มันเป็นปอปอนะครับ แล้วก็ป่นคั่วเนี่ยมันป่นทรงคั่วแล้วก็เทลงนะครับเห็นไหมอันกำใต้ของวรรค ที่สี่ของบาทที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมของท่านพญาพรหมนี่มันยังมีสองสองแบบเท่านั้นนะครับคือสีคือเสียงสมันสมันและจัตวาสมันเท่านั้นเห็นไหมลูกศิษย์พญาพรหมทั้งหลายก็ สังเกตให้ดีนะครับเวลาเขียนค่าวก็มัน <laughs> มีกลิ่นอายของท่านพญาพรหมบ้องด้วยค่าวพญาพรหมหน่อยไหม อันต่อไปนะครับ ตามไฟมักมักมันเสียงตีไหมอันไฟนี่มันเป็นอันไม่เอกเสียงเอกเนื้อไหมไหมเป็นเอกทรงแล้วไฟ มัก <laughs> ก่อนจะมักแล้วก็ไฟจากก่อนนะก็ไฟ มัก <laughs> มันม่วนนะครับ เอายากนะครับเอายากเนี่ยมันเป็น มันเป็นอันอันอัน สระอาตึงกู้นะครับมาสระอาบนห้องสระกู้นะครับเห็นไหม เอายากนะครับแล้วก็พระสงฆ์นะพระสงฆ์ ตั้งเข้าหนมวงเออ ทอดมันจุบอ้อยอ้อยนี่มันเสียงโทพิเศษใช่ไหม ไอ้ทอดทอดมันก็เสียงทอดอ่า เสียงโทนะครับไหมเนี่ยเนี่ยเป็นเอกทรงนะทอดนะครับเอกทอดนี่เป็นเสียงโทนะครับเห็นไหม ทอดนี่มันเป็นเอกทรงนะครับทอดมาส่งอ้อยส่งจุ๊บเห็นไหมเนี่ยเนี่ยแม่แม่เนี่ยอันนี้ทอดนะครับทอดมันจุ๊บอ้อยเนี่ยโอเคนะครับเอาละเอาละเอาเอาแค่นี้ก่อนนะอ๋อเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ สระไอกู้หน่อยมาเนี่ย ขนมตะไลถ้วยน้อยอันถ้วยถึงน้อยบนใส่นี่เป็นไม้เอกเสียงเอกเลยไหม ใส่ส่งถ้วยส่งน้อยเหมือนคาย ที่ปอยบ่อนเจ๊กเนี่ยไอ้เจ๊กนี่มันเสียงตีไหมบ่อนนี่เป็นไม้เอกเสียงเอกนะครับเห็นไหมอันนี้เอกทรงนะครับเอาละ เอามาเล่าข่าวต่อเลยนะครับ <laughs> ครับ อ่าขอจิบน้ำก่อนนะครับ ครับหลานอาจม เปิ้นก็ปลอบใจนะครับเออว่าเอามันต้องไปเสียใจอย่างว่านี่จม อันน่าจมหนีไปแล้ว <laughs> หลานจม ใช่ไหมอ่าพวกก็จะเล่า เรื่อง อ่าข้าวต้มข้าวหนมของกินอัน ผลไม้อย่างต่างๆก็โดนสปะสเปะเลยไหม จะกินข้าวหนม <laughs> จะกินข้าวหนม กวนก้นอย่างใต้ ก็ตามดวงไตไฟมัก <laughs> ขยะกันอย่างอ่ะ นะ กวนกะทิเหนียว น้ำข้นมันนัก เออแม่ขนมอย่างใต้วะนะปลาป่นคั่วเทลงโอ้ขนมไทยใช่ไหม ตำไฟมัก เอายากพระสงฆ์ ตั้งเข้าหนมวง ทอดมันจุบอ้อย <laughs> ข้าวหนมตะไล ใส่ ในถ้วยน้อย เหมือนขายที่ปอยบอนเจ๊ก <laughs> เขาเข้ามันส่วนก่อยวันนี้ข้าวมันมีแบบข้าวมันส่วนก่อยบ้าง บัวลอยเม็ดเล็ก ข้าวตอกปั้น สูนงา <laughs> เอาข้าวตอกมาปั้นสูนงา ข้าวหนมคกเออและสังขยา ข้าวหนมแดกงา หัวงูนซอยเสี้ยว <laughs> สปะสเปด <laughs> น้ำอบหอม ตันทรายเข้มเขี้ยวเทลงตัว หีบสดโอ้มันเป็นขนมน้ำ <laughs> ข้าวหนมหม้อแกง โอ้ไปทางใต้บ่เลยมา ซ้ำมีจารส ข้าวหนมอบแห้งสาคู <laughs> สปะสเปด ข้าวหนมเตียนเจ๊ก ไส้ในเนื้อหมู ตั้งเข้าวิตู ใส่น้ำอ้อยไต้ <laughs> พรรณนาถึงขนมต่างๆนานาปะสเปดจนครบเครื่องเลยมาเอาเอาจะกินอย่างเอาละ มีปะเลอะปะเตอเลยนะมา มาหลานอาจมมันเล่าอันพรรณนาให้ฟังนะครับโอ้โอเคครับ อันวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ